สวัสดีครับทุกคนแลคต้านะครับผม วันนี้เนื่องจากว่ามีจากคลิปที่แล้วมีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่า อ้าวแล้วจะหาดูหนังที่มีทั้งซับไทยซับอังกฤษเนี่ย จะไปหาดูได้จากที่ไหน ก็เลย <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเว็บดูหนังเนาะให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งที่ผมหามาที่ผมพอที่ผมเคยดูเนาะจะมีอยู่ผมหามาทั้งหมดสี่เว็บด้วยกัน ก็คืออันแรก <coughs> อันแรกเนี่ย คือเว็บ Primetime อยู่ตรงนี้เนาะเราพิมพ์เข้าไปใน Google เลยว่า Primetime เดี๋ยวพวกลิงก์ในเว็บไซต์ต่างๆ ทั้งสี่เว็บที่ผมหามาเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใน description ใต้วิดีโอแล้วกันเนาะทีนี้เว็บแรกคือ Primetime นะครับผมอันนี้เหมือนเขาจะโคกับ ดี แท็ก มั้งอือฮะเออ นี่ไงมันจะมีโปรโมชั่นร่วมกับ ดี แท็ก ด้วยเนาะซึ่ง Primetime เนี่ยจะเป็นหนังแล้วก็ซีรีส์มีของฝรั่งเยอะอยู่เหมือนกันเนาะอันนี้คือเคยได้ใช้ตอนที่พ่วงโปรโมชั่นกับทาง ดี แท็ก อือฮึก็จะเป็นหนังเนี่ยแต่ว่ามันจะมีหลายแบบเหมือนกันมันจะอันเนี้ยข้อดีมันจะมีแบ่งแบ่งได้ว่าเราจะเลือกดูซีรีส์หรือว่าจะเลือกดูหนังโดยเฉพาะเลยเนาะหรือว่ามีแพ็กเกจทั้งที่เป็นทั้งหนังแล้วแล้วก็ซีรีส์รวมกันด้วยแล้วก็สังเกตมันจะมีพวกที่เป็นให้ rent ให้ buy ให้อะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่าซึ่งรายละเอียดตรงเนี้ยไม่รู้เดี๋ยวต้องเข้าไปศึกษากันเองแล้วก็เว็บที่สองนะครับผมที่ผมเคยทดลองใช้และสามสิบวันเพราะว่าเว็บดูหนังส่วนมากอ่ะมันจะมีให้ทดลองใช้ก่อนหนึ่งเดือนอยู่แล้วเนาะต่อมาเป็น IFLIX IFLIX เนี่ยเคยได้ยินชื่อมาพลางๆเนาะอันนี้ IFLIX เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองเข้าดูเคยดูแล้วใน IFLIX เนาะก็จะมีทั้งฝรั่งทั้งเกาหลีทั้งโซนเอเชียส่วนมากจะเป็นโซนเอเชียมากกว่าเนาะอันนี้ก็จะมีทั้งซับไทยซับอังกฤษแล้วก็ซับเวียดนามด้วยบางอันอืมอันนี้จะเป็นโซนเอเชียครึ่งหนึ่งฝรั่งอีกครึ่งหนึ่งเนาะลองดูค่ารายเดือนของแต่ละเว็บก็ต่างกันแต่ว่าเดือนแรกเนี่ยสามารถลองทดลองใช้ได้ฟรีจากการลงทะเบียนครั้งแรก ส่วนอันที่สาม เว็บที่สามเนี่ย อันเนี้ยถ้าใครเดิน เดินห้างบ่อยๆ อาจจะเคยเห็นในเซเว่นก็มีอ่ะ เป็นเว็บ Hollywood TV เนาะ อันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นหนังดีเหมือนกัน ที่จะเป็นหนังมาจากฮอลลีวูดเลย เออ เป็นหนังเป็นซีรีส์ เป็น เนี่ย เป็นการ์ตูนเยอะแยะเลย จากฮอลลีวูด มีหนังดังๆด้วย เนาะ ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่มีพวกบัตรเครดิต หรือว่าไม่มีอะไรเงี้ย มันจะ มันน่าจะสะดวกเนาะ เพราะว่าหาซื้อแพ็กเกจตามเซเว่นได้เลย เออ อันเนี้ยสมมติว่าเดือนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง เนาะ แล้วก็ <coughs> อันสุดท้าย อันนี้ที่ผมใช้อยู่เนาะ ที่ผมชอบดู คือมันได้ feeling แบบฝรั่งจริงๆ แต่ก่อน มันจะยังไม่มีในไทย เพิ่งเข้ามาในไทยแค่ น่าจะปีสองปีเองมั้ง อืม ซีรีส์ก็เลยจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าตรงเนี้ยผมจะชอบ โดยส่วนตัวนะ เพราะว่า NETFLIX เนี่ย เดี๋ยวนะ ล็อกอินแป๊บนึง อืม เพราะว่า NETFLIX เนี่ย มันจะมีซีรีส์ที่ NETFLIX เขาเป็นคนทำขึ้นมาเอง แล้วก็มีดังๆ สนุกๆ หลายเรื่องมากๆ เหมือนกับสร้างหนังเอง แล้วก็ลงเว็บเองอ่ะ เออ เนี่ย ส่วนหนังดังๆ ถ้า ถ้าเกิดว่าเป็นหนังใหม่ๆ จะยังไม่ค่อยมี จะมีหนังที่แบบนานแล้ว เพราะว่าเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรนี่แหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูที่อเมริกาเลยจริงๆเนี่ย ก็จะมีหนังเยอะมาก เพราะว่า NETFLIX เนี่ยมันเป็นของอเมริกาแล้วก็ดังมาก เนาะ ส่วนในประเทศไทยมันอย่างที่บอกมันเพิ่งเปิดเนาะ แล้วก็เรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของอะไรเงี้ย มันยังได้ไม่เยอะ นะฮะ แต่ว่าซีรีส์คุณภาพที่เป็นของ NETFLIX เองเนี่ยก็บอกว่าดีหลายเรื่องเลยเนาะ เนี่ย อืม ลองดูนะครับผม อ่ะ นั่นก็เป็นสี่อันที่ผมได้แนะนำเพื่อนๆไปเนาะ ยังไงก็ลองเปิดกันดู เราอาจจะต้องสนับสนุนลิขสิทธิ์ของแท้กันหน่อยเนาะ เพราะว่าเราอยากจะเรียนรู้ว่า เออ เดือนนึงเนี่ย NETFLIX ผมแพงสุดมันก็เดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเท่าๆกับเราไปดูหนังสองเรื่องในโรงอ่ะ เดือนนึงอ่ะ เออ แค่ ก็แค่จ่ายแบบ คิดซะว่าไปดูหนังสองเรื่อง อ่ะ แต่เราได้ดูเยอะกว่านั้น เรานั่งดูนอนดูที่บ้านได้ตอนไหนก็ได้ ดูโทรศัพท์ในโทรศัพท์ก็ได้ ต่อ Wi-Fi เน็ตแรงๆก็ดูหนังอะไรเงี้ย ได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องลงทุนนิดนึง ถ้าเราอยากที่จะจริงจังกับการฝึกภาษาอังกฤษกันจริงๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ <laughs> อยากลอง อ่ะ ยังไม่อยากเสียตังค์ก็ลองหากันดูตาม Google ตามอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนเนาะ อยากให้สนับสนุนลิขสิทธิ์ของแท้กันดีกว่า เออ โลกเราจะได้น่าอยู่ขึ้น <laughs> มั้ง โอเคครับผมก็ มีเท่านี้ยังไงก็ มีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าอยากจะถามเรื่อง อยากให้แนะนำหนังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจะช่วยแนะนำดูแต่ว่าก็ต้องถาม ส่วนบุคคลเนาะว่าใครชอบแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย